เจ๊สวัสดีครับ
โอ้ย
ลมอะไรหอบมา
โอ้ฉันมาทำธุระแถวเนี้ยบ้านแกมีอะไรกินบ้างฉันหิวหิวตอนเนี้ยโอ้ย
<laughs> เสียใจด้วยนะโควิดเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันโอเคไป
แกมีอะไรกินบ้างอยู่ในตู้เย็นก่อนละกัน โอ้โหมีไข่แค่นี้คงไม่พออ่ะนะอ๋อมีนมของเด็กๆด้วย
โอเคไข่ต้องเติม
ฉันยังไม่กินหรอกมีหมูเปล่าเลยก่อนดูนี่มีหมูเปล่าโอ้ยหมูก็ไม่มีไอ้ยะนี่อะไรโอ้ยน้ำปลาบ้านแกโหลขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ตัวชูกำลังของคุณแม่
โอ้ยคิดว่าน้ำปลายี่ห้อใหม่
ดองถึง22ตัว
ดูซิมีอะไรต้องไปซื้อเพิ่ม มีผงน้ำปลา
ยี่ห้อนี้เขาสงวนสิทธิ์คุณแม่ใช้ยี่ห้อนี้เท่านั้น
รุ่นนี้นะสูตรเฉพาะโอ้ดูแล้วต้องไปเติมอะไรเยอะเลยนะถ้าอย่างนั้นบ้านแกโลตัสอยู่ใกล้เปล่า
ตัวนี้ ประมาณไม่ถึงโลไม่ถึงโล
ไม่ถึงกิโลมากุญแจมอไซค์มาเดี๋ยวฉันจะไปที่โลตัสเพราะว่าฉันได้ช็อปฟรีที่โลตัส ไป
ไป
Okay, you ready? Whatever it is, rock it, it, like that.
โอ้
อันนี้ด่านอันนี้ด่าน
มีด่านหนึ่งด่าน ไปช็อปกัน โอ้เมื่อก่อนขวดละ40กว่าบาทเดี๋ยวนี้68ไม่เป็นไรค่ะ เราได้แบบฟรีๆ ขนมไปฝากเด็กๆกันหน่อยนะคะข้าวทองเยี่ยอะไรอ่ะเจอรี่เหรอไปด้วยนะคะ หาขนมฝากเด็กๆกันก่อน นี่อะไรนะสาหร่ายสาหร่าย สาหร่ายด้วย เราสามารถช็อปได้ทุกอย่างเลยนะคะอยากหยิบอะไรก็หยิบได้ทั้งหมดเลยนะคะในโลตัสนะ เพราะว่าเราได้ช็อปแบบฟรีๆกับ Give More เราจะเอาอะไรอีกนะ ของที่ทำให้อาหารเราอร่อยอยู่ตรงไหนนะเจอแล้วนี่ไงนะคะหยิบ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  ซื้อที่อื่นนะเราต้องจ่ายตังค์แต่ที่นี่ไม่ต้องจ่าย หยิบไปเลยจ้าเดี๋ยวนี้โลตัสนะคะมีผักนะคะสดๆด้วยผลไม้ก็มีนะคะโอ้โหเนี่ยทุกอย่างเลยแต่เอาไว้มาช็อปคราวหน้าเรามาจ่ายตังค์กันดีกว่า ให้ดูบัตรก่อนว่าบัตรนี้นี่สามารถจ่ายได้ไหม จ่ายได้นะคะเดี๋ยวแกะก่อนได้มาแบบ
ไม่อยากแกะได้ไหมคอยน้องเขาสแกนแล้วขอบัตรคืนนะครับบัตรมันสวย
สแกนได้ไหม เรียบร้อยแล้วนะคะจ่ายเรียบร้อยแล้ว247 บาทครับเรียบร้อยแล้วนะคะกลับบ้านกันนะคะ ช็อปฟรีเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ได้เป็นแต้มแต้มก็แปลงมาเป็นเงินสดให้เราแล้วก็ยังมาเป็น e-voucher มาเป็นบัตรให้เราแบบนี้หมุนเวียนไม่รู้จบกับเราคนเลยวันนี้อยากได้แบบนี้มาที่ Give More กันนะคะบ๊ายบายค่ะ